สวัสดีครับช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตมาพบกันอีกครั้งนะครับประจำเดือนพฤษภาคมท่านใดสนใจผูกลัคนาดูดวงส่วนตัว add Line ID มาที่ a.yor8 กันได้นะครับ แม้สถานการณ์ต่างๆนั้นนะครับจะมีภัยต่างๆเข้ามาแต่ถ้าเราให้กำลังใจตัวเองทำใจตัวเองนั้นให้แข็งแกร่งนะครับสุดท้ายก็จะฝ่าฟันวิกฤตผ่านพ้นไปได้ด้วยกัน ผมได้ทำคลิปนะครับคลิปหนึ่งเอาไว้ทำนายลัคนาดวงโลกดวงเมืองแล้วก็แปะลิงก์เอาไว้ให้กับทุกๆคนก็อย่าลืมเข้าไปรับชมนะครับเพื่อจะได้รู้เหตุการณ์ล่วงหน้านะครับจะได้เป็นประโยชน์ให้แก่ตัวท่านเองและก็ครอบครัวของท่านด้วยอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันและกันด้วยนะครับ ราศีสิงห์ในเดือนพฤษภาคมยังคงเป็นอีกหนึ่งเดือนที่ มีสิ่งดีๆเข้ามาอยู่ในดวงชะตาแต่ว่าในสิ่งดีๆนั้นก็อาจจะมีพระเคราะห์เกิดขึ้นกับดวงชะตาได้ด้วยพระเคราะห์เนี่ยมาจากที่ดาวพระอังคารโคจรมาเล็งลัคนา มาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเลยคือวันที่1พฤษภาคม พระอังคารโคจรได้ตำแหน่งเป็นอุจจาภิมุขโยกใส่นะครับโยกใส่ดวงชะตาของตัวเราคือดาวพระอาทิตย์ทำให้ว่าการงานของตัวเรานั้นถ้าใครก็ตามที่ทำงานร่วมกับบุคคลอื่นใครก็ตามที่ทำงานร่วมหุ้น ต่างๆเนี่ยนะครับร่วมหุ้นกับคนอื่นลงทุนร่วมกันมีเพื่อนกันชวนมาลงทุนร่วมกันอาจจะมีกรณีพิพาทเกิดขึ้นได้มีความขัดแย้งเกิดขึ้นได้ในดวงชะตา ทำอะไรทำให้ดีๆระมัดระวังหน่อยแค่เรื่องนี้เอง ก็ถือว่า ไม่มีปัญหาอะไรที่มันจะเกิดขึ้นมาแล้ว พอมาดูในเนื้องานกันบ้างเนื้องานดวงชะตาของเนื้องานดาวเจ้าเรือนของการงานคือดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์เนี่ยโคจรได้อยู่ในภพลาภะคือความสำเร็จให้กับดวงชะตาของตัวเรา ทีนี้ความสำเร็จก็ต้องเริ่มเกิดขึ้นมาตั้งแต่ต้นเดือนความจริงหลายๆคนเนี่ยนะครับมองว่าความสำเร็จเกิดมาตั้งแต่เดือนเมษาแล้วพอพฤษภานี้ก็ยังต่อยอดได้อยู่เพราะว่าดาวเจ้าเรือนของเรานั้นโคจรดีได้ตำแหน่งดีแล้วดาวเจ้าเรือนการงานนะครับก็โคจรอยู่ในภพลาภะคือทำอะไรแล้วมันสำเร็จดีจังเลยเหมือนแบบไม่เคยคิดว่าจะสำเร็จเหมือนแบบสำเร็จแบบฟลุกๆก็ได้หรือว่าสิ่งที่ตั้งใจสิ่งที่คาดหวังเอาไว้ ทำไปแล้วก็ได้ตามเป้าได้ตามแผนแถมดาวเจ้าเรือนของลาภะความสำเร็จคือดาวพระพุธเนี่ยก็โคจรไปอยู่ในภพของกัมมะเพราะนั้นเนี่ยความสำเร็จก็ไปให้กับการงานการงานก็ยกมาเป็นความสำเร็จเป็นดาวสลับเรือนกันในลักษณะแบบนี้สลับเรือนกันในภพดีด้วยนะครับก็เลยทำให้ว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ยังคงเป็นอีกหนึ่งในลัคนาที่น่าอิจฉาอยู่ถ้าทำอะไรแล้วจะประสบความสำเร็จได้ด้วยดีพระราหูโคจรมาอยู่ในภพลาภะ ราหูเนี่ยเป็นตัวแทนแห่งการเปลี่ยนแปลงเป็นตัวแทนแห่งต่างประเทศดังนั้นใครที่ประกอบอาชีพเกี่ยวกับคนเยอะๆหน่อยทำประกอบอาชีพเกี่ยวกับราหูก็ได้ชากาแฟก็เลยมองว่ายังคงให้คุณดีขายดิบขายดีอยู่มฤตยูก็คืออยู่ในภพสุภะ มฤตยูเป็นตัวแทนของโลกออนไลน์นะครับใครไม่ได้เปิดหน้าร้านก็ ส่งแบบออนไลน์ส่งแกร็บส่งอะไรพวกนี้นะก็จะให้คุณได้ดี นะครับในดวงชะตาในเดือนพฤษภาคมเป็นอีกหนึ่งเดือนที่ดีในรูปแบบนี้อยู่ดังนั้นต้องรู้จักเปลี่ยนแปลงต้องรู้จักปรับเปลี่ยนแล้ว คุณดีๆจากดาวพระเคราะห์ดีๆยังคงให้คุณดีอยู่ในดวงชะตาของตัวเรานั่นเอง เมื่อสักครู่ก็คือดวงชะตาของคนที่เปิดร้านนะครับร้านอาหารร้านกาแฟหรือว่าร้านค้าที่มีการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตในการทำงานของตัวเอง ถ้าพูดถึงในเรื่องของพนักงานบริษัทกันบ้างพนักงานบริษัทก็คือยังคงมองว่าเนื้องานการกระทำงานของตัวเรายังคงให้คุณดีในดวงชะตาทำอะไรก็เข้าฝักเข้ารูปเข้ารอยเข้าทางแต่ระมัดระวังในเรื่องของเพื่อนร่วมงานหน่อยละกันที่จะมีโอกาสที่จะอิจฉากันเกิดขึ้นนะครับก็เป็นแค่ เรื่องเบาๆเพราะนั้นใครที่ทำงานที่เป็นองค์บริษัทเนี่ยก็ต้องมองว่าถ้าทำงานแล้วทำงานร่วมกับใครก็มีโอกาสที่จะมีเกิดความขัดแย้งกันเกิดขึ้นได้ในเดือนพฤษภาคม ช่วงจังหวะหนึ่งก็คือตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงประมาณกลางๆเดือนเดี๋ยวรอดาวพระอาทิตย์คือดาวเจ้าเรือนของตัวเราโคจรหลุดออกไปก่อนก็จะทำให้ปัญหาความขัดแย้งต่างๆที่จะเกิดขึ้นนั้นกับหุ้นส่วนที่มาร่วมมือกันในการทำงานนั้นลดลง โดยสรุปนะครับในเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์มองว่าค่อนข้างดีเลยในเดือนพฤษภาคมถึงแม้จะมีเรื่องปั่นป่วนปวดหัววุ่นวายเข้ามาให้เราคิดให้เราแก้ไข แต่ก็ไม่สามารถมาต้านทานความมานะพยายามความตั้งใจของดวงชะตาของตัวเราได้ทำให้ว่างานดี ทีนี้มาดูในเรื่อง การเงินกันบ้างการเงินที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันยังคงมีรายจ่ายอยู่อย่างต่อเนื่องแต่ว่าเป็นรายจ่าย ในเรื่องของการลงทุนซะส่วนใหญ่ หรือว่ารายจ่ายเป็นไปที่จ่ายไปแล้วเนี่ยจะมีผลประโยชน์ต่างๆนานากลับเข้ามาในดวงชะตา เพราะฉะนั้นก็ยังถือว่า ให้คุณดีในดวงชะตาอยู่ยังไม่ถือว่าเป็นการเสียหายจากเรื่องของการเงินซะจนเกินไป ประมาณสักปลายปลายเดือน สภาพคล่องทางการเงินก็จะเริ่มดีขึ้นจะเห็นว่าเงินที่เราลงทุนไปที่ผ่านมาจะเริ่มได้กลับมาเป็นกอบเป็นกำแต่ว่าการงานของเรานั้นต้องรู้จักการเปลี่ยนแปลงพัฒนารูปแบบหน่อยนะครับเช่นทำงานธุรกิจอะไรแบบนี้ต้องมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบนำเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาใช้เพื่อให้เกิดสภาพสมดุลกับสภาพปัจจุบันแล้วจะเป็นอีกหนึ่งในลัคนาราศีที่สามารถพลิกวิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้นให้กลายเป็นโอกาสสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวร่ำรวย พอมาพูดถึงในเรื่องของเจ้านายกันบ้างนะครับหลายๆคนมีเจ้านายมีนายเนี่ยนะครับก็มองว่าปัญหาความขัดแย้งในเรื่องของแนวความคิดอาจจะมีเกิดขึ้นได้ในช่วงจังหวะเดือนพฤษภาคมด้วยแต่เป็นไปแค่ช่วงครึ่งเดือนแรกเท่านั้นเองเดี๋ยวปัญหาต่างๆก็จะค่อยๆคลี่คลายแล้วก็จบลงไป ดังนั้นใครเป็นลูกจ้างมีนายจ้างเนี่ยนะครับเขายังไงก็เป็นนายเราเราก็ต้องรักเขา รออดทนหน่อยนะครับ ประมาณครึ่งเดือนแรก เดี๋ยวพอครึ่งเดือนหลังก็จะเริ่มดีขึ้น ในวันที่ 6 พฤษภาคมเป็นวันวิสาขบูชาลัคนาราศีสิงห์ถึงแม้จะดวงดีอย่างไรก็อย่าลืมปฏิบัติสวดมนต์บูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เพื่อเสริมดวงชะตาให้กับตัวเรานั้นดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกด้วยละกัน พอมาดูในเรื่องของความรักมันจะดีไปซะทุกเรื่องก็อาจจะไม่ได้นะครับ เพราะว่าพอดูในเรื่องของความรักมีดาวพระอังคารโคจรมาเล็งลัคนาปกติเองเนี่ยนะครับ เจ้าเรือนของตัวเราก็คือดาวพระอาทิตย์ พอเจอดาวพระอังคารเข้ามาเล็งลัคนาทำให้ว่ามีโอกาสมีความขัดแย้งเกิดขึ้นกับคู่ครองของตัวเราได้ อันนี้พูดถึงคนที่มีครอบครัวแล้ว ดังนั้นปัญหาความขัดแย้งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยอาจจะมาตั้งแต่ต้นเดือนเลย เพราะว่าดาว พระอังคารโคจรมาเล็งลัคนาเราตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภา แถมในภพสุภะมีดาวเจ้าเรือนของตัวเราคือดาวพระอาทิตย์ลอยอยู่ แล้วก็มีดาวพระพุธนะครับเป็นตัวแทนแห่งเรื่องของปากเสียง เพราะฉะนั้นช่วงอาทิตย์แรกในต้นเดือนเนี่ยก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของปากเสียงกับคู่ของคนรักของตัวเราหน่อย พอผ่านช่วงอาทิตย์แรกไปแล้วก็จะค่อยๆเริ่มดีขึ้น แต่ว่าเกณฑ์ชะตาในเรื่องของมีปัญหากันก็ยังไม่หมด ต้องรอครึ่งเดือนหลังไปก่อนนะครับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างถึงจะเบาตัวลงสำหรับเรื่องของความรักดวงชะตาของลัคนาราศีสิงห์ ถ้าในเรื่องของคนโสดบ้าง ก็ยังมองเห็นนะครับว่ายังคงมีอริเกิดขึ้นคือมีอุปสรรคเกิดขึ้นอยู่ ดังนั้นถ้าใครแอบรักใครชอบใครก็ลุยหน่อยละกัน จะได้ประสบความสำเร็จแต่ถ้านิ่งๆ ไม่กล้าได้ไม่กล้าเสียไม่กล้าลุยนะครับ ก็ยังมีโอกาสที่จะโสดต่อไป โดยสรุปภาพรวมลัคนาราศีสิงห์ถือว่าค่อนข้างมีดาวดีๆนะครับ ให้คุณดีในดวงชะตาดวงค่อยๆเริ่มดีขึ้นทีละนิดทีละนิด ในเรื่องของการงานและความสำเร็จแต่ในเรื่องของความรักอาจจะสะดุดบ้างเล็กน้อยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตนะขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลายช่วยปกปักรักษาให้กับทุกๆลัคนาราศีประสบแต่ความรุ่งเรือง ความเจริญ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีการเงินที่มั่นคงเข้ามาดีตลอดปี 2563 นี้เลยนะครับ ขอบพระคุณครับ